เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสายบุญนะครับเบลล่า ราณีครับมักจะมีภาพร่วมงานบุญให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดนะครับล่าสุดได้พาครอบครัวพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวไปทำบุญประกอบพิธียกช่อฟ้า ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยทาง Facebook ของวัดนะครับได้ลงรูปของคุณเบลล่าตอนทำบุญ พร้อมกับข้อความว่าลิขิตบุญจัดสรรบุญนำพา วันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน 2566 เวลา 9 โมงครึ่ง คุณวีณา เมษกำเนิดชัย หรือว่าคุณพลอยนะครับ แล้วก็คุณราณีแคมเปน หรือว่าคุณเบลล่า พร้อมครอบครัวและญาติมิตรได้มาประกอบพิธียกช่อฟ้า พระวิหารหลวง จังหวัดเจดีย์หลวงขอไปครับวัดเจดีย์หลวง วรวิหาร เมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ช่อฟ้าอันที่ 2 ทางด้านทิศตะวันตก น้อมถวายปัจจัยเป็นเจ้าภาพจำนวน 1,500,000 บาท ทางวัดขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ